สวัสดีค่ะ ญาญ่าอุรัสยาค่ะ
สวัสดีครับหมากครับ
จริงๆก่อนมาแอบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้อัดเพลงละครน่าจะตั้งแต่หนึ่งในทรวงค่ะ 9 ปี Oh my god
นอนเยอะๆครับ เก็บแรงไว้ครับผมเพื่อมาปล่อยที่นี่ครับ
ตอนแรกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เพลงนี้ค่อนข้าง R&B นิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้พลังกระบังลมนิดหน่อย ก็เลยตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดี
ก็จริงๆก็ถือว่ายากครับ เพราะว่าเราก็ร้องปกติเป็นแนวอื่นอ่ะพออันเนี้ยเป็น R&B จ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยย่าก็ร้องดีมาก นี่นึกว่าเป็นนักร้องนะย่านะ เสียงเขาน่ารักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพลงมันสดใสน่ารักดี แล้วพอมาฟังแล้วมันก็แบบเอ้ยมันก็เข้ากับละครนะ เข้ามากๆเลยอะ
มันคือคำแทนใจของพระเอกนางเอกในเรื่องนี้อยู่แล้ว
คนสองคนที่ปิ๊งปิ๊งกันจะบอกกันดีไหมแบบอารมณ์แบบ puppy love อะแบบเฮ้ยบอกมาก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นเพลงแบบจีบๆกัน
มองตาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจว่าคนคนนี้เขาจะรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกไหม ใครที่เคยรู้สึกแบบนี้ก็จะเข้าถึงง่ายมากๆ
ฝากเพลงนี้ด้วยครับบอกทีว่าเธอก็รู้สึกครับ
จากละครจนกว่าจะได้รักกัน
บอกทีว่าเธอก็รู้สึกอย่างเดียวกับฉันใช่ไหม ถ้าใจเราตรงกันอย่าเสียเวลา ถ้าเธอก็รั
ฉันก็จะรัก
ก ลองให้โอกาสกันไหม อาจจะดีก็ได้เธอ เพื่อเป็นเธอที่เป็นตัวจริงของหัวใจ ให้ได้ลองพบกัน